สวัสดีครับ วันนี้ตามมาดูลูกค้าที่ปลูกพริกเหมือนเดิมนะครับ ถึงฤดูเพาะปลูกพริกเราก็จะตามมาดูนะครับ ตอนนี้อยู่ระยะที่ย้ายกล้าลงปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูการคลุมผ้าเนาะ พลาสติกนี้พลาสติกนี้มันจะมีสีดำกับสีเงินนะครับ ก็คือเอาสีดำลงนะครับ เอาสีเงินขึ้นนะครับ เพื่อที่จะสะท้อนแสงแล้วก็ไล่แมลงไปในตัวนะครับ ระยะที่ปลูกก็ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ นะครับ ประมาณ สามสิบ เซนต่อหนึ่งต้นหนึ่งต้นนะครับ ผ้าพลาสติกนี้ก็อยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับ ผ้านี้เป็นผ้าหนาเกรด เอ นะครับ ครับ เมื่อเราปลูกครั้งแรกเนี่ย จริงๆเราปลูกครั้งแรกปุ๊บเราก็ต้องมีไม้แล้วก็ ที่ พี่เขาเนี่ยชอบใช้ยางนะครับ จริงๆก็คือเราใช้เชือก เชือกฟางมัดก็ได้มัดเป็นเลขแปดนะครับ ครับ ที่มัด ที่มัดเป็นเลขแปดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็ขอด ขอดยางเลยนะครับ ขอดยาง นี่ครับ ขอด ขอดยางให้เป็นเลขแปดนะครับ นะครับ เวลาต้น ต้นมันโยกไปโยกมามันจะมี จะมีตัวขั้นนะครับ จะมีตัวขั้นนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆเนาะ สภาพแปลง ครับ ฤดูฝนก็จะ ฝนก็จะตกเยอะสักหน่อยนะครับ ครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับ เริ่มติดแล้ว มีเหี่ยวเริ่มติดแล้ว ครับ ก็ถือว่าสวย นะครับเนี่ย คลุมผ้าไว้นะครับ เราก็จะได้ไม่ วุ่นเรื่องเอาหญ้านะครับ ก็ถือว่าทำได้สวยครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากถามเทคนิคลึกๆลงมานะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ เราพร้อมให้คำแนะนำเรื่องการปลูก เรื่องการดูแลโรค โรค ราในพริกต่างๆ พวกหนอน พวก แมลง เราสามารถตอบได้หมดนะครับผม สวัสดีครับ